Lately, I've been,
วันนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กราฟ บี ที ซี กันนะครับ ต่อจากเมื่อวาน ตัวนี้สัญญาณจากตัว Swipe Coin Scalper นะครับของ ไอ เอ็ม Academy นะครับผม เป็นเครื่องมือนะครับที่ค่อนข้างแม่นมากนะครับ เมื่อวานทุกคนจำได้ไหมครับว่า ตัวแนวต้านนะครับ แนวต้านสีดำนะครับ ตอนนี้นะครับแนวต้านมันมันถูกเปลี่ยนมาเป็นแนวรับนะ เมื่อวานแนวต้านมันอยู่ตรงนี้ด้านบน เดี๋ยวผมจะ move ให้ดูมาใหม่นะตัวนี้นะนะครับอ่าเมื่อวานนะครับไอ้เส้นสีดำมันจะอยู่ตรงนี้นะ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานที่ผมบอกว่าถ้ามันขึ้นมายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ก็ทะลุนะครับ เส้นแนวต้านตรงนี้ เส้นแนวต้านตรงนี้ คราวนี้เมื่อวานมันมันไม่สามารถยืนเหนือตรงนี้ได้ พอมันเมื่อวานนะครับ ตรงนี้มันเกิดแกลบนะครับ ให้เราเห็นนะ เกิดแกลบตรงนี้นะนะครับ คราวนี้พอมันขึ้นทะลุแกลบมาแล้วมันมาชนแนวต้านแล้วมันไม่ผ่านนะครับ ประจวบกับเมื่อวานนี้มันเป็นวันสุดสัปดาห์นะครับ ตลาดต่างประเทศเนาะ ตลาดอเมริกาหรือว่าโซนโซนอเมริกานะครับ มันเป็นวันศุกร์วันสุดสัปดาห์เนี่ย เสาร์อาทิตย์เขาจะหยุดนะครับ เขาจะหยุดการเทรดนะครับ เขาก็จะขายเนาะ ขายสินทรัพย์เนี่ย เพื่อถือเงินสดไว้ก่อนนะครับ พอมันไปชนแนวต้านมันก็เลยเกิดการร่วงลงมาแบบนี้เนาะนะครับ แต่ว่าถ้าเราจับเทรนแนวนี้เนาะ มันก็ยังอยู่ในอ่าในเส้น trend line นะครับ ยังไม่ทะลุเส้น trend line ที่เป็นเทรนขาขึ้นต่อจากเมื่อวานนะครับ ก็เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ถ้าไม่สามารถทะลุตรงนี้ลงมาได้ มันก็จะอาจจะกลับขึ้นไปแล้วก็ sideway อยู่ในโซนแบบนี้เนาะนะครับ มารอลุ้นนะครับ วันจันทร์ว่าทิศทางตลาดมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้เนาะแต่ตอนนี้เดี๋ยวผม refresh หนึ่งรอบนะครับ refresh หนึ่งรอบนะครับ วันนี้เส้นแนวต้านนะครับ ลงมาเป็นเส้นแนวรับอ่ะเพราะว่ามีสัญญาณ sell เข้ามาตรงนี้นะครับ ล่าสุดตอนเวลาสี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ช่วงตีห้านะ คราวนี้ให้เราสังเกตตรงราคา สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะ ก็คือในกรอบราคากล่องดำแบบนี้นะครับ หรือว่าโซนแนวรับตรงนี้นั่นเองอ่ะถ้าเกิดอ่ะพอดีรถวิ่งนะเสียงดังนิดนึง หลุดเส้น trend line ตรงนี้ลงมานะครับ แล้วมาเจอเส้นแนวรับด้านล่างนะครับ ลงมาลงมา เจอเส้นแนวรับด้านล่างแบบนี้ ถ้าสามารถทะลุได้นะครับ ก็ให้เปิดออเดอร์ sell ตามได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ทะลุนะ ก็รอสัญญาณ buy นะครับ แล้วเข้าออเดอร์ได้นะครับ ก็โซนนี้ถือว่าเปิดเปิด buy สั้นๆได้นะสำหรับคนเทรดอ่าเลเวลเลทนะครับกำไร หนึ่งร้อย สองร้อย pip เนี้ยสามารถเล่นได้นะครับ โอเค ก็สรุปนะครับ บี ที ซี ก็น่าจะ sideway อยู่ในกรอบประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ช่วงนี้นะครับ น่าจะ sideway อยู่ในกรอบประมาณนี้นะครับ ก็ให้ตีกรอบไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าหลุดนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ก็เปิดตามสัญญาณนั้นได้เลยนะครับผม โอเค ให้เฝ้าระวังดูนะครับ